ขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันเอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกประจำปี 2562 นะคะฤดูกาล 2021 ถึง 2022 นะคะ กลับมาชมกันต่อกับเกมการแข่งขันในคู่ที่ 2 ของวันนี้ค่ะ ก็จะเป็นคู่แรกในประเภททีมหญิงนะคะ สุพรีมชลบุรีเทคค่ะลงสนามพบกับ Black Power VC ค่ะ Black Power VC นะคะ ทีมจากโอชาเลนลีกค่ะ ก็เป็นทีมมาจาก อำเภอหาดใหญ่ที่จังหวัดสงขลานะคะ นักกีฬาส่วนใหญ่ก็มาจาก มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ โอแต้มแรกได้มาก่อนค่ะ จากจังหวะเกมบล็อกของปลื้มจิตนะคะ สุพรีมขึ้นนำก่อนค่ะ 1-0 3 ค่ะ แบ็คพาวเวอร์คณะลงมาเสิร์ฟ โอ้เข้ามาตีด้านในยังเหนียวค่ะแบ็คพาวเวอร์ ต้องโยนข้าม ได้บุกอีกครั้งค่ะสุพรีม เลือกให้ปลื้มจิตขึ้นตีบอลสั้นลงไปค่ะ เสิร์ฟต่อค่ะมาริกา เอาค่ะบอลแรกสวย พันธภาบอลสั้นมา ดูอีกครั้งค่ะ โสระยาค่ะเสิร์ฟเอาค่ะคราวนี้บอลแรกสวย มาแต่ส่งมาลูกนี้จังหวะไม่รู้กันค่ะ มาริกาสวนมายังเก็บได้ค่ะ สุมนุษย์วางลึก เหนียวเหมือนกันค่ะสุพีมให้สุทัตตา โอสีมาเก็บได้ สามไมทียังอยู่ที่แบ็คพาวเวอร์ แล้วอังคณาอัดมาลูกนี้ บอล ยัดเข้ามาในบล็อกค่ะ ก็ถือว่าเป็นรายการที่ได้อุ่นเครื่องกันก่อนค่ะ เอ้า แค่จังหวะขึ้นตีของธีรวรรณลูกนี้ไม่เต็มมือนะคะแต่หยอดมาแล้วลงตรงกลางพอดี เปลี่ยนเอาหมายเลข 12 นะคะสวรักษ์ทองประทีปลงมาค่ะ เปลี่ยนมือเซตนะคะ ดูเกมยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอ้ยังเอากลับไปได้ค่ะ แบ็คพาวเวอร์เล่นสั้นมา พันนภานะคะ เดี๋ยวดูอีกครั้งค่ะ โอ้โหไปเป็นทางสุวพิษค่ะหมายเลข 20 ขึ้น 10 แต้มค่ะแบ็คพาวเวอร์ โอ้โหบอลสั้นมายังรองกันทันค่ะแบ็คพาวเวอร์แต่ต้องแก้ไข เหมือนกันค่ะสุพีม แล้วเป็นพันนภาค่ะ ไปฉลับทางวรัญญานะคะ 11-20 โอ้โหลูกนี้ กนิกาอยู่ตรงนั้นพอดีค่ะจังหวะขึ้นตีของวรัญญาติดบล็อก บอลมันอยู่แถวๆหน้าตะข่ายของสุพีมก็จิ้มลงไปเลยค่ะกนิกา 22-11 เสิร์ฟอีกครั้ง บอลแรก ไม่ค่อยดี ต้องแก้ไขไปก่อนค่ะแบ็คพาวเวอร์ สุพิมเลือกให้นัดที่มาโอ้เข้ามาตีด้านในสวยค่ะ โอ้นัทที่มาอัดมาลูกนี้ยังเหนียวค่ะแบ็คพาวเวอร์ โอ้แล้วสู้มาเป็นคะแนนเหมือนกันค่ะ ตอนแรกไม่ค่อยดีค่ะสุพิม แบ็คพาวเวอร์ เลือกให้พันธภาไม่ถนัด แต่ที่มาขึ้นวางมาลูกนี้ ยังเก็บกันได้ค่ะแบ็คพาวเวอร์แต่ว่าต้องแก้ไข สุพิม ให้วรัญญาค่ะเข้ามาตีด้านใน ก็เอาชนะไปได้ในเซตแรกนะคะสำหรับทางสุพรีมชลบุรีเทคค่ะ 25-13 คะแนนนะคะขึ้นนำก่อนค่ะ 1-0 5-2 ค่ะ บอลสั้นติดบล็อกยังเก็บได้ ตีวางมาลูกนี้ล้นแล้วจัดซ้ำแต่เจอบล็อกโอ้ยังเหนียวค่ะแบ็คพาวเวอร์ ชมพูนุช เอาอีกทีนึงค่ะแม่ โอ้แต่ว่าบอลเหมือนจะไปโดนเสาอากาศนะคะจังหวะซ้ำของปลื้มจิตดูอีกครั้งค่ะจังหวะมันขุกขิกกันหน้าตะข่ายนะคะอ๋อมือปลื้มจิตไปโดนตะข่ายค่ะ ชนะยาเสิร์ฟ โอ้ หนักแน่นมากค่ะลูกนี้จังหวะขึ้นตีของปลื้มจิต ไหลสั้นค่ะ ชมกันต่อนะคะ โอ้โหหยอดมาลูกนี้ได้ผลด้วยค่ะสุวพิษมาดูอีกครั้งค่ะ นี่ค่ะแหมมันจังหวะหยอดมานี่เป็นสะกิดบล็อกสะกิดมือปลื้มจิตนะคะ บอลแรกไม่ดีค่ะ แกไปก่อน สุพิมให้ อ้าวลูกนี้ติดบล็อกค่ะ ตีมายังรองไว้ได้ค่ะสุพีมพินตะวัน3 เมตรไม่ถนัด ชมพูนุชสวนคืนเก็บได้ค่ะสุพีม ให้กนิกา ยังรองกันทันค่ะแบ็คพาวเวอร์แต่ว่าต้องโยนข้ามสุพีม เหลือให้วรัญญาโอ้
สโมสรวอลเลย์บอลแบล็คพาวเวอร์บีซี ขอเวลานอกครั้งที่สอง
เบรกเกมอีกครั้งนึงแล้วค่ะแบ็คพาวเวอร์ สุพีมขึ้น20 แต้มไปแล้วนะคะ ปลื้มจิตบอลสั้นมาตีฉลับล้อออกไปค่ะ ก็สุพีมเอาชนะไปได้ในเซตที่2นะคะ25-11 คะแนนค่ะขึ้นนำนะคะ2-0 5-2ค่ะสุพีมยังนำอยู่นะคะ ห่างไปหน่อยค่ะบอลแรก ขึ้นตีมาลูกนี้ยิงเก็บกันทันค่ะสุพีมต้องแก้ไขแบล็คพาวเวอร์ ให้ชมพูนุชเข้ามาตีด้านในยังเหนียวค่ะสุพีม บอลสั้นไม่เต็มมือค่ะพุ่มจิต วรรณภาหัวเสา ได้บล็อกมายังเก็บกันได้ ต้องโยนมาแล้วสุพีมให้ปลื้มจิตค่ะเรียบร้อย15-3นะคะ อันนี้การเสิร์ฟอีกครั้ง บอลแรกยังห่างอยู่ค่ะ วรรณภาวางมา สุพีมให้ปลื้มจิตหยอดยังเก็บกันได้ค่ะแบ็คพาวเวอร์ ต้องแก้ข้ามมาก่อน ที่มาสวนคือลูกนี้เป็นคะแนนค่ะ หนีไปเป็น16-3ค่ะตอนนี้สุพีม ยืนถูกที่แล้วค่ะสิริมาแต่ว่าเอาไม่อยู่นะคะ17-5นะคะ หวังจะ3 เมตรลูกนี้เก็บได้ค่ะ ที่มาสวนคืนเหนียวเหมือนกันค่ะแบ็คพาวเวอร์ เราอัดมาลูกนี้ติดบล็อกยังอยู่จัดซ้ำแต่ว่าติดบล็อก ที่มาแก้ไปก่อน แบ็คพาวเวอร์ จังหวะไม่ดีค่ะ สุพีมให้วรัญญาตีหวางข้ามมาแบ็คพาวเวอร์สวนโดยชมพูนุชไม่ถนัด เราจะเล่นบอลสั้นลูกนี้ เดี๋ยวเป็น6-17นะคะแบ็คพาวเวอร์ สัตว์มาลูกนี้ยิงเกี่ยวกันทันค่ะแบ็คพาวเวอร์ต้องแก้ไข สุพิมพ์จังหวะก็ไม่มีเหมือนกันเอาค่ะโอกาสของแบ็คพาวเวอร์มาตรงกลางลูกนี้ตีฉลับบล็อกแล้วลงด้วยค่ะอังคณา โอ้เขามาตีลูกนี้ยังรับทันล้นมาซ้ำยังเก็บได้แบ็คพาวเวอร์สวนคืนลูกนี้ไม่ผ่านบล็อกค่ะ อังคณา อัดมานี่ค่ะ แล้วจังหวะบล็อกของอมรดาในบอลน่าจะไปเข้าหน้าของคณภานะคะ ขึ้น20แต้มนะคะสุพีม โอ้อัดมาลูกนี้ แต่ว่าจังหวะรองของพิมพ์ตะวันบอลมันวิ่งเข้าตะข่ายค่ะ อมรดาค่ะเสิร์ฟ match point ของสุพีมค่ะ โอ้แล้วจังหวะตีลูกนี้นี่ตีหลุดออกไปเองนะคะ ก็ออกค่อนข้างเยอะนะคะลูกนี้ก็เป็นแต้มของสุพีมค่ะแล้วก็ทำให้สุพีมเอาชนะไปได้ในเซตที่3นะคะ 25-9 คะแนนค่ะสรุปผลการแข่งขันนะคะสุพีมชลบุรีเทคเอาชนะแบ็คพาวเวอร์วีซีไป 3-0 เซตค่ะ 25-13 25-11 แล้วก็ 25-9 คะแนนนะคะ ติดตามกันได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน AISPLAY นะคะรวมไปถึงการถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง PPTV ช่อง 36 ด้วย